เหตุผลที่ต้องกินโปรตีนเพราะว่าออกกำลังกายเยอะ ไม่ค่อยกินเนื้อสัตว์ค่ะ แพ้นมวัวนะคะ สวัสดีค่ะ ดี้ชนานานุตาคมนะคะ เป็นนางร้ายตัวแม่ค่ะ ผลงานละครตอนนี้ก็คือกระเช้าสีดานะคะ แต่ว่าช่วงนี้นะคะ หยุดค่ะ งดถ่ายเป็นภาพนิ่งอยู่กับบ้านนะคะ เพราะว่าโควิดนั่นเองค่ะ ถ้าคุณอยากมีชีวิตที่ยืนยาวและสุขภาพดีนะคะ ไม่ต้องห่วงค่ะ ขั้นแรกต้องออกกำลังกาย กินอาหารให้ครบหมู่นะคะ ทานน้ำเยอะๆ มีจิตใจที่แจ่มใสนะคะ ทานอยู่เป็นประจำนะคะ ก็คือพาวโปรตีนนั่นเองนะคะ เป็นคนที่ออกกำลังกายทุกรูปแบบมาตั้งแต่สาวนะคะ และคิดว่าการออกกำลังกายสำคัญที่สุดสำหรับชีวิตค่ะ ออกกำลังกายมากเราก็ต้องซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอนะคะ และคุณหมอก็แนะนำบอกว่าถ้าเกิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่กินเนื้อสัตว์น้อยควรจะเสริมโปรตีนด้านอื่น ก็เลยเป็นคนที่จะชอบกินโปรตีนที่เช็คนะคะ พออายุเยอะยิ่งขี้เกียจเคี้ยวนะคะ ก็เลยต้องกินพวกโปรตีนชงนะคะ โปรตีนตัวนี้จะต่างจากโปรตีนชงตัวอื่น เพราะว่าเขามีรสชาติอยู่ในตัว เป็นโปรตีนที่ทำจากพืชนะคะ หลายๆคนที่แพ้นมวัวนะคะ ก็จะทานตัวนี้ได้เพราะว่าทำจากพืชนะคะ จะมีแบบพวกถั่วลันเตา พวกข้าวกล้องอะไรต่างๆ มีรสชาติที่ดีเลย เราไม่ต้องไป mix กับอะไรนะคะ กินได้ทั้งวันนะคะ ก็บางทีก็ชงทานก่อนนอนเนี่ยค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณมีงบประมาณในการดูแลตัวเองให้พิเศษขึ้นนิด อาหารเสริมก็เป็นทางเลือกนะคะ เลือกแบรนด์ Power Shot คุณไว้ใจได้นะคะ แล้วเรามาสุขภาพดีไปด้วยกันค่ะ
Wow. Wow.